ไม่ต้องสืบว่าหนูลูกใครส่องเจ็ดลูกดาราคนดังหน้าเหมือนพ่อมากถอดเค้าโครงคุณพ่อมาแบบเป๊ะๆไม่แปลกใจเลยแหละครับว่าคุณพ่อทำไมถึงทั้งรักทั้งหวงขนาดนี้เรียกได้ว่า ดี เอ็น เอ อยู่บนใบหน้าไม่ต้องถามหาว่าลูกใครเลยทีเดียวจะมีลูกสาวใครกันบ้างนั้นตามไปดูกันเลยครับคนที่เจ็ดน้องยี่หวาลูกสาวคนโตของบ้านพระเจ้าโจ๊กแน่นอนว่าเมื่อใครได้เห็นสาวน้อยคนนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าเหมือนคุณพ่อมากคิดว่าพระเจ้าโจ๊กใส่วิกซะอีกเพราะถอดแบบกันมาเหมือนทุกจุดซึ่งจริงๆแล้วลูกสาวคนเล็กอย่างน้องยูจินก็น่าคล้ายกับคุณพ่อเช่นเดียวกันแต่ทางลูกสาวคนโตอย่างน้องยี่หวานั้นดูจะคล้ายกับคุณพ่อโจ๊กมากกว่าครับคนที่หกน้องลียาใครๆต่างก็บอกนะครับว่าน้องลียาหน้าเหมือนพ่อเป๊กสัญชัยมาตั้งแต่ยังเด็กๆแล้วถอดแบบคุณพ่อยังกับแบบคนนิ่งตอนเล็กๆว่าเหมือนแล้วปัจจุบันน้องลียาในวัยสิบสี่ปีเหมือนคุณพ่อมากกว่าเดิมซะอีกครับจมูกตาปากคิ้วได้คุณพ่อมาหมดจะไม่เหมือนก็มีอย่างเดียวเท่านั้นก็คือทรงผมของน้องนั่นเองครับคนที่ห้าน้องปีใหม่ความเป็นเอกฉันท์จริงๆนะครับเพราะตั้งแต่เล็กจนโตเป็นสาวน้อยหลายคนก็มักจะพูดเหมือนกันว่าคล้ายพ่อสงกรานต์มากจริงๆถอดแบบพิมพ์เดียวกันมาเลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะดูมุมไหนก็ใช่สมดทำเอาคุณพ่อภูมิใจลูกสาวมากครับโพสต์รูปตนเองเทียบกับลูกรักเลยทีเดียวคนที่สี่น้องเวทมนต์หากใครจะจับผิดแยกความแตกต่างระหว่างพ่อแมนพัฒนพลกับลูกสาวสุดรักสุดหวงนอกจากฝ่ายรูปหัวใจตรงหน้าผากแล้วก็คงไม่รู้จะหาตรงไหนอีกแล้วครับเพราะว่าเหมือนกันซะเหลือเกินยิ่งดีเจแมนไปขุดภาพเก่าสมัยเด็กมาเทียบกับน้องเวทมนต์ในตอนนี้บอกได้เลยครับว่าเหมือนกันซะเหลือเกินคนที่สามน้องสโหนไม่เสียชื่อลูกสาวพ่อมอสปฏิภาณเพราะว่า ดี เอ็น เอ ของคุณพ่อนั้นถ่ายทอดออกมาอยู่บนใบหน้าแล้วตอกย้ำความเป๊ะของสองพ่อลูกแต่นอกจากหน้าตาจะเหมือนกันแล้วนะครับน้องสโหนอย่างเป็นลูกไม้ใต้ต้นยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววซุปตาการแสดงออกทั้งร้องเล่นเต้นกระจายไม่แพ้คุณพ่อเลยทีเดียวตอนนี้ขึ้นแทนดาว TikTok ไปแล้วครับคนที่สองน้องพราวต้องบอกว่าทั้งสวยทั้งน่ารักไม่แพ้ทายาทคนอื่นเลยนะครับสำหรับลูกสาวคนเก่งของพ่อลิฟสุพจน์และคุณแม่หญิงนาราวันที่ตอนนี้เริ่มโตเป็นสาวน้อยแล้วใช้แววความสวยไม่แพ้คุณแม่เลยทีเดียวแถมหน้าตาของน้องพราวนั้นก็เหมือนกับพ่อลิฟอย่างกาแฟเลยแหละครับคนที่หนึ่งน้องเป่าเปาหลายต่อหลายคนแอบลุ้นนะครับว่าลูกสาวคนนี้โตมาจะหน้าเหมือนใครงานนี้บอกได้เลยว่าหน้าเหมือนพ่อบี้ทัศภาคครับหน้าตาออกอมวยไปทางคุณพ่อชัดๆเขาโครงหน้าชัดเจนหมวยน่ารักผสมผสานกับความอินเตอร์ได้อย่างลงตัวพ่อบี้หลงรักสาวน้อยคนนี้หนักมากครับ